สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมกราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับอ่ะช่องน้องปานฝัน Family นะครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็จะสายหน่อยนะครับเพราะว่าพ่อฟานกำลังไป อ่ารับ หญ้านะครับให้แม่หญิงนะครับเพิ่งมานะครับเพิ่งมานะครับโอ้ไปแต่เช้านะครับวันนี้ อ่ารถขนหญ้านะครับ ยางระเบิดนะครับมาช้าหน่อยนะครับผม เสียงหน่อยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนยังไงครับ สวัสดีค่ะก่อน เสียงก่อน สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับอ่ามาอยู่กับเด็กอ้วนนะครับวันนี้ โอ้ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับวันนี้ อาบน้ำให้รอบหนึ่งแล้วนะครับผมเนี่ย รอบหนึ่งแล้ว อ้วน ขอบคุณค่าก่อนถอยก่อนถอยก่อน ดังๆ อ้วน อ้วนครับ อ้วนครับผม เด็กหญิงอ้วน อ๋อ เด็กหญิงปานขวัญ อ๋อเด็กหญิงลิซ่า เด็กหญิงลิซ่า อ๋อ <laughs> ตัวตึง โอ้ตัวตึงก็เอา อ๋อ อ่าอ่า <laughs> ก็มาอยู่กับเด็กอ้วนนะครับผม เอ็ม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม <laughs> อ่ะขาไก่ก่อนไหนขาไก่ให้พ่อดูก่อนครับ เคาะขาก่อนขาไก่อ้าวเคาะบ้าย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 อีกขาหนึ่งอีกขาหนึ่งครับผมอีกขาหนึ่งโอเคเคาะบ้ายเคาะบ้าย เคาะบ้าย เคาะบ้าย เคาะบ้ายขอบคุณค่ะ ดังๆก่อนครับ อีกครั้งหนึ่ง อืมเก่งจังเลยครับ เก่งจังเลยครับ เก่งไหมครับผม ดื้อไหม ดื้อด้วยโอ้ พ่อมาอยู่ดื้อด้วยทำไมถึงดื้อล่ะ ฮะทำไมถึงดื้อล่ะ อ่ะถอยก่อน ถอยก่อน อ่ะสายหัวก่อน สายหัว โยกก่อน เออเออเออ เออเก่งหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนมือด้วยครับผม หมุนดูมือด้วยครับผมหมุนมือด้วยครับ โอเคครับ อ่ากวักด้วยกวัก อ๋อกวักมือกวักกวัก โอเคกวักมือด้วยกวัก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 โอเคขอบคุณค่าก่อน ดังๆ โอเคครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อร่อยไหมครับคุณหนู อร่อยไหมครับผม อร่อยไหม เอาไม่มีเสียงเสียงแห้งแล้ว โอ้นึกว่าไม่มีเสียง โอ้ยังมีเสียงอยู่นะครับ ยังมีเสียงอยู่นะครับ <laughs> โอ้เก่งจังเลยลูกสาวใครเนี่ย ฮะ ลูกสาวใครเนาะนี่ ลูกสาวใครเนาะกินเก่งจังเนี่ย พ่อจะเลี้ยงไม่ไหวแล้วลูกเอ้ย คิดถึงป้าไหมคิดถึงป้าส้มโอไหม คิดถึงป้าส้มโอไหม ฮะคิดถึงป้าส้มโอไหม อ้วน <laughs> โอ้ยังกินอยู่ กินอะไรนี่ คิดถึงป้าโอไหม คิดถึง โอ้ นึกว่านึกว่าคิดไม่คิดถึงนะ โอ้ อ๋อล็อกแล้ว เดี๋ยวบื้อนะ เดี๋ยวบี้จะกดตังค์มัน กินอะไร เออ เสียงหน่อยครับ อายกหัวก่อน ยก เอายกก่อนสายหัวสายหัวด้วยสายหัวเอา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  <laughs> ขอบคุณค่าก่อน ดังๆหน่อย อ๋อ ปานฝันเก่งไหมนี่ เก่งไหม เก่งไหมเนี่ย เก่ง ดื้อไหม ดื้อด้วย โอ้ ทำไมถึงดื้อล่ะ เอ๊ะ ทำไมถึงดื้อจังเลยนี่ เอาให้แม่ป้อนหน่อยดิ อ่ะ เอาป้อนให้เด็กอ้วนหน่อย <laughs> ดื้อดื้อ ดื้อ ขอบคุณค่าก่อนครับ เสียงอีก <laughs> อร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมครับผม อร่อยไหม อร่อย <laughs> อ่าเดี๋ยวพ่อให้กินใจเย็นใจเย็น ใจร้อนๆไม่ได้กิน หน้าร้อนด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกด อ่ะกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเผื่อจะได้ดูคลิปอ่าน้องปานฝันนะครับอ่าอย่าลืมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมช่อง อ่าอ้อนแล้วครับผมอ้อนอ้อนอ้อนหากล้วยแล้ว อ่ะบ๊ายบายครับ เสียงก่อน อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ